คืนนี้ไปกินอะไร
สวัสดีครับ พบกันอีกหน้าหนึ่งนะครับสำหรับรถแคมรี่นะครับ Camry New Camry นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ
เมื่อกี้อยู่ข้างนอกเนี่ยเห็นเจ้าพาคนสอง
ครับคันนี้ก็ Sound System ก็เป็นแบบมัลติมีเดียนะครับ
ข้าไปหัดร้องเพลงกับเจ้าโง่หยางอ่ะ
มัลติมีเดียเป็น ทีวีเครื่องเดิมนะครับ ที่แถมมากับรถนะครับ Navigator นะครับ
ไม่หัดกับใครไม่หัด
Navigator นะครับ
หาดีไม่ได้เลย
ติด Power Amp Rockabilly ครับ
ดีนัก
ตี Sound Concept ด้านท้ายนะครับ และก็ใส่แผ่น Damping ด้วยนะครับ
เจ้าหนู
นี่นะครับ
เจ้าหลอกข้าแต่จะพ่อ
Subwoofer ยิงจากเท้าแขนนะครับ
ข้าทำไม่แต่เรื่องดีทั้งนั้น
ไม่มีการสูญเสียพื้นที่แม้แต่น้อยนะครับ
พ่อก็เชิญ
ครับ จุดเด่นเช่นเดียวกันครับ คันนี้ก็หนีไม่พ้นนะครับ ลำโพง Top Panel รุ่น Top Line
ราคามาเลย
จากค่าย Top Panel Acoustic นะครับ ลำโพง Top Panel Acoustic ก็เป็นลำโพงไทยที่ go สู่อินเตอร์นะครับ การ go inter ของลำโพง Top Panel Acoustic ไม่ใช่ go แบบแบกระดินนะครับ ไม่ได้ไปลงคลองถมในญี่ปุ่น ไม่ได้ไปลงคลองถมในฮ่องกง ไม่ได้ไปลงคลองถมในอเมริกานะครับ สำหรับในญี่ปุ่นเนี่ยเราจะวางนะครับตลาดนะครับ ร้านระดับ super high-end เท่านั้นนะครับ ร้านโอโตแบกธรรมดาไม่วางนะครับ วางเฉพาะ super Autobacs นะครับ ราคาที่เราขายในญี่ปุ่นก็ราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย เยนนะครับ ถ้าเทียบเงินไทยก็ถือว่าโดยประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ ส่วนในอเมริกาเราทำ ไม่ใช่ หนึ่งประเทศหนึ่งเอเย่นนะครับ เราให้รัฐละเอเย่นเท่านั้นนะครับ ส่วนสนนราคาสำหรับ เอส บี สามสอง ซี นะครับ เราขายที่อเมริกาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ ส่วนราคาไทยที่เราขายอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ จะเห็นว่าคนไทยได้เปรียบต่างชาติเยอะนะครับ ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงที่ ไว้คอยนะครับ ไว้คอยทั้งกลางแหลมนะครับ สามารถทนอุณหภูมิความร้อนได้ สามร้อย ยี่ สามร้อยยี่สิบ ฟาเรนไฮต์ด้วยกันนะครับ ถ้าเทียบเป็นองศาก็ประมาณ ร้อย ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ นะครับ ถือว่าเป็นลำโพง ตัวแรกของโลกที่ ไว้คอยสามารถทนอุณหภูมิความร้อนได้สูงขนาดนี้นั้นนะครับ ถือได้ว่าลำโพงตัวนี้ ถ้าเปรียบเสมือนง่ายๆนะครับ การเปิด หนึ่งชั่วโมงกับสิบชั่วโมงนะครับ distortion จะไม่แปรเปลี่ยนนะครับ จะคงที่นะครับ ไม่มีการสูญเสียนะครับ ฉะนั้นการเลือกลำโพงแพงมันต้องมีเหตุผลนะครับ และลำโพงตัวนี้แบรนด์ไทยขายฝรั่งนะครับ ไม่ดีจริง ขายญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ ไม่ดีจริงขายอเมริกาไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายนะครับสำหรับแบรนด์ไทยนะครับ ลำโพง Top Panel ก็เป็นแบรนด์ที่ถูก waiting list waiting list นะครับ ไม่ได้ออกงานใน Convention Hall มาหลายปีนะครับ โดยที่การจองบูธในงาน ซี เอส Show หรืองาน SEMA Show ไม่ง่ายนะครับ ถือว่าบูธเต็มทุกปีนะครับ จนท้ายที่สุดเราก็ได้เป็น member ของทั้ง SEMA Show และ ซี เอส Show นะครับ เราออกงานปีละสองครั้งนะครับ ที่อเมริกานะครับ รัฐและเอเย่นนะครับ ไม่มีเอเย่นหนึ่งเดียวใน อเมริกานะครับ หลายๆที่complain แล้วว่า โอ้ เป็นผมเป็นเอเย่น Pioneer ผมเป็นเอเย่นโซนี่นะครับ เราไม่สนนะครับ เราเป็นสินค้าไทยนะครับ ต้อง ตามนโยบายคนไทยนะครับ
โถแม่ ปรึกษาอะไร
สำหรับรถ Camry คันนี้นี่เรามีรถตัวอย่างให้ฟังที่ร้าน Driver Sound เลยนะครับ โทรมานัดแนะได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด ห้า แปด แปด หก หก นะครับ คุณแวววิทูนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันในโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณครับ